ตกลงเธอกินสองกล่องเลยเหรอ
อาจารย์ถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้กินกินกล่องแรกไปแล้วว่ะ เนี่ยกล่องที่สองแล้วเนี่ยอาจารย์
โอ้ยอะไรวะ
ไม่ทำคอนเทนต์เลยอาจารย์
แล้วเนี่ยนี่กล่องที่สาม
อืมนี่
ร้านดังร้านดัง
นี่มีขนมจีบอีกสองกล่อง
โอ้โห
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับวันนี้
แล้วเธอแล้วผู้ชายจะเลี้ยงเธอได้เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงผู้ชายเอง
โอ้
ผู้ชายไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
อะไรวะ
อืม ถ้าใครสนใจ ก็เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
สนใจเล่นดนตรีไทยตีฉิ่งตีฉาบหรืออะไร
ก็ตีสิ่งตีสาบนั่นแหละ
เหรอ
อืม
เป่าคุยเป่าคุย
ไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
แล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไร
อันนี้เป็นขนมจีบเจ้าดัง
แกแกให้ดูเลยก่อนให้ดูหน่อย
ขนมจีบเจ้าดังนะครับน้ำจีบขนมจีบเจ๊ เจติ้งเจติ้งนะครับ
หมวย
นี่
จ้า
หน้าตาน่ารับ
เหรอ
อยู่ที่ร้านแล้ว
ประทานอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญ
เหรอเราพร้อมให้จีบแล้วพร้อมให้จีบไหม
พร้อมให้จีบด้วยขนมจีบนี่พร้อมให้จีบอืม
โอ้เอาเฟอร์เกอร์
อืม แต่เน้นผู้ชายใช่ไหม
เน้นผู้ชายขอแบบไม่มีสเปค
ผู้ชายหรือผู้หญิงลูก
ได้หมด
ดำดำใช่ไหม
ดำๆได้หมดขาวๆได้หมดอืม
แบบ ซกมกซกมกหน่อย
สมกไม่เอา
มันมันมีตอนนี้มันมีสองหัว
สมกไม่เอาสมกแต่คือดำได้ไง
เอาแบบไหน อ๋อดำได้
เออ
ไม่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  free size
free size free size
ก็เรียนผู้ชายอยู่
free free size คือ free size
พูดไม่ออกพูดไม่ออก <laughs> อ้าวตัดผมตัดผม
อุ้ยเหรอ ตัดผมเขาตัดผม
ผมสักแบบ